ตุ๊กตา
ตุ๊กตาอะไร
หลังจากที่คุณทำโคมไฟของคุณเสร็จแล้ว ออกไปส่งขนมไหว้พระจันทร์กัน คุณต้องหาขนมไหว้พระจันทร์ที่เข้ากัน ไปกันเลย เราต้องส่งขนมไหว้พระจันทร์ให้กับโมโม่ โอ้ไม่ เราไปทางนี้ไม่ได้ โอ้ไม่ เราไปทางนี้ไม่ได้ โอ้ไม่ เราไปทางนี้ไม่ได้ ดูพระ
ซื้อเลย Galaxy A04 แถมฟรี เคสและฟิล์มมูลค่า 1,390 บาท
จันทร์ดวงโตเต็มดวงสิ สถานที่นี้คึกคักไปด้วยความตื่นเต้น เราไปดูกันเถอะ เราเฉลิมฉลองเทศกาลแข่งขันเรือมังกร โดยการห่อบะจาง และเข้าร่วมการแข่งขันเรือมังกรในวันที่ 5 ของเดือน 5 ตามปฏิทินจีน
เลือกใบไผ่สวยๆ จากนั้นวางลงตะกร้า เก่งมาก ต้มใบไผ่ ใส่ใบไผ่ในหม้อ เทน้ำใส่ชาม เลือกวัตถุดิบที่ชอบ ถั่วแขก ผสมให้เข้ากัน อยากทำบ๊ะจ่างรูปทรงไหน